ขอ feedback คอนเสิร์ตหน่อย
อ่า feedback คอนเสิร์ตผมเหมือนกันนะที่คุณเอาดอกไม้มาให้ผม
feedback
เธอจะรับผิดชอบยังไงบอกที
มีคนเสียอาการอ่ะ
เฮ้ยเสียอาการเหรอเราอ่ะ
เขิน
คุณไม่คิดว่าคุณจะเอามาให้ผมนะเนี่ย ชอบไหมล่ะกุหลาบขาวอ่ะ เอ้ย
เดี๋ยวนะแถวนี้มีมดขึ้นหรือเปล่า
แต่จะหวานแล้วเนี่ย
จะเต้นแล้วเหรอ
เดี๋ยวแล้วคืนนี้กูจะนอนยังไงอ่ะเนี่ย
โอเค คู่นี้หวานมาก
หวานมาก
แล้วเพลงก็หวานมาก
ใช่หวานจริง
อันนั้นคือเพิ่งคิดเพิ่งคิดกันตอนแบบ เช้าวันนั้น
เช้านะใช่ซึ่งผมก็ไม่รู้เพราะว่าตอนแรกก็น้องเหมือนไปซ้อมแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเออซ้อมยังไงอ่ะก็แอบเอามาให้ด้วย
ก็ถูกแล้ว
ชอบ ชอบชอบชอบ
ฉัน อุตส่าห์บอก เอาพี่ไปไกลๆจากเวทีตอนซ้อมแล้วไม่บอกพี่ทีมงานว่าพี่ช่วยเอาพี่ปอนออกไปจากเวทีก่อน
อ๋อเหรอ เราอยากมอบความรักให้ทุกคนไง
ออกไปข้างหลังก่อนให้ผมได้ซ้อมและให้ผมได้ได้ลองทำคิวไม่งั้นเดี๋ยววันนั้นมันจะล็อก
เราเราอยากมอบความรักให้ทุกคนไงเราก็เลยแบบอยู่ถึงเวทีเราจะได้แบบรู้ว่าเออเราต้องเดินไปตรงไหนจะได้แบบเจอทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ยังวันนี้อยู่ถึงงานหนังสือเลยไหม
อยู่ถึงงานหนังสือนี่เราตอนนี้เราอยู่กับทุกคนแล้วนี่ไง